สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายม้วนวิดีโอเทปคาสเซ็ตนะครับหรือว่าม้วนวิดีโอเทป VHS นะครับเรื่อง Austin Power นะครับคุณผู้ชมครับ Austin Power นะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อไทยก็คือ Austin พยัคฆ์ร้าย 007 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นของแมงป่องด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นของ ม้วนวิดีโอของแมงป่องเขานะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่ายังไงครับสเตอริโอ ไทยซับไตเติลนะครับ เขาเขียนไว้ว่าวิดีโอบรรยายไทยก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้ามีคำว่าบรรยายไทยก็คือซับไตเติลเป็นไทยแต่ คำพูดนะครับเป็นภาษาอังกฤษมาดูม้วนกันนะครับ แกะม้วนออกมาดูครับคุณผู้ชมครับม้วน เป็นของแมงป่องแท้ๆเลยนะครับม้วนก็ยังสวยงามนะครับมาดูเนื้อเทป เนื้อเทปก็ยังดีอยู่ครับคุณผู้ชม ก็ตัวนี้ขาย199 บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ